สวัสดีค่ะ เชื่อมเบิ่งกันนะ นาง อะไรวะ
ผ้าขาวด้านใน ด้านในว่างอยู่ได้ข้างหลังนะ
ท้องข่อยคือฮ้องแท้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สุดท้าย กับการนับถอยหลังนะคะ เสียงดัง เสียงไมค์อันนี้ดังมั้ง เสื้อเพิ่นสีกันกับไมค์
กำลังรอฟังเสียง
เช็คเสียงก่อน เช็คระบบก่อน สวัสดีค่ะ สาวกนกปีกเหล็ก FC แฟนเพลงของทีมงานเสียงอีสาน สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นตามนั้นค่ะ ลูกค้า สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นตามนั้นนะคะ หมายความว่าหยัง หมายความว่า โอ้ ฝนฟ้าบัดนี้ พายุเข้า พายุเข้ามาตอนนี้ ไปบ่ถืก ลูกจ๋า ไปบ่ถืก คืนนี้เห็นลูกๆ ซ้อมตากฝน <laughs> จักโศกน้อย จักต่อน้อย ว่าซั่น จักต่อโศก เอา ตามนั้น สวัสดีค่ะ พี่ปออี้ วันที่ 1 สิได้เจอกันบ่ เจอกันค่ะ พ้อกันค่ะ คันสะดวกเนาะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาราท่านหนึ่ง สวัสดีค่ะ แม่เป็นดารา ลูกก็ต้องเป็นดาราล่ะค่ะ งานอุบล งานที่อุบลเนาะ นัดกัน นัดกันกับลูกนี่แหละ มื้อนี้แล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่เฮามีนัดกัน กับหมอลำเสียงอีสาน ไลฟ์สดให้เบิ่งค่ะ อยู่ในกลุ่มปิด ซื้อบัตรแล้วยังคะ ซื้อบัตรแล้วยังคะลูกค้า ซื้อบัตรแล้วยัง ซื้อบัตรแล้วยัง ดาราท่านหนึ่ง
เอาไมค์ออก เอาไมค์ออก มันจองเสียง
อ่ะ แล้วเอาเธอออกไปไหนอ่ะ นี่เหรอ เดี๋ยวนะคะลูก <laughs> จัดระเบียบไมค์ก่อนจ้ะ แม่ท่องเพลงรักนกแน่หรือละยังว่าซั่น ท่องเด้อแม่เด้อว่าซั่น อ่ะ บวกมาให้แม่ก่อน รายงานตัวก่อนลูกจ๋า ผู้ใดซื้อบัตรแล้ว ผู้ใดซื้อบัตรแล้ว กองทัพเดินด้วยท้อง กองทัพเดินด้วยท้อง ไผสายป่านยาวก็อยู่ได้ สายป่านคือเม็ดเงิน อีหยังพายุบ่มีดอกติ ฝนอีหยังกำลังตกอยู่นี่ซั่น พาฝนติลูกจ๋า ค่ะ อ่ะ ก็ปักหมุดแล้วค่ะ ปักหมุดหมายเลขบัญชี ให้แฟนเพลงให้ FC ได้ซื้อบัตรเข้าในกลุ่ม ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะที่รัก รายงานตัวก่อนนะคะ รายงานตัวมาแน่ค่ะ รายงานตัวเด้อค่ะ สู้ๆ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ ลูกขา ขอบคุณค่ะ ผลงานการแสดงของทีมงานเสียงอีสานกับการเตรียมพร้อมเนาะ กับการเตรียมพร้อม นี่แม่ไกลกล้องไปบ่นี่ลูก เม้นมาให้ฮู้แหน่ เม้น คอมเมนต์มา ไม่ว่าจะเป็นเสียง แสง อีนางนี่ก็จะแม่นทักมา ทักมาเสนอลอตเตอรี่ <laughs> อีแม่เอาตัวใดอีกบ่ เลขมีตัวใดสิ เจ้าสิเอาลอตเตอรี่นำข่อยบ่ ว่าซั่น ป๊าด เป็นตาหน้างึดงอพี่น้องเอ้ย ลอตเตอรี่ 10 20 ใบ บ่ถืกจักใบ บ่มีจักใบ เป็นตาเงึดเด้ ค่ะ ละครก็ถ่าย ยังถ่ายบ่แล้วค่ะลูก ค่ะ ยังถ่ายไปเรื่อยๆ เนาะ ถ่ายละครนี่ คิวละครนี่ก็คือ ดารามีหลายคน กองใหญ่ สโคปใหญ่ เรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องราว คิวของดาราแต่ละคน ศิลปินแต่ละคน ก็อาจจะได้ไม่ตรงกันอย่างเงี้ย ต้องมีการเลื่อนใส่กัน จูนใส่กันค่ะ ก็ถ่ายละครไปเรื่อยๆ เสียงชัดเจนดีจ้ะแม่ค่ะ ส่งดาวได้นะคะลูกขา ยังส่งดาวได้เนาะค่ะ ให้กำลังใจน้องๆ ทีมงาน ศิลปิน หางเครื่อง นักดนตรี ฝ่ายระบบเครื่องเสียง แสง แล้วก็เห็นการซ้อมทุ่มเทของลูกๆ แล้ว โอ้ ค่ะ ซ้อมขนาดนี้อีหลี ซ้อมขนาดนี้อีหลี กองทัพ กองทัพเดินด้วยท้อง นวัตกรรมมนุษย์ค่ะ เห็นเพิ่นออกมาซ้อมแล้ว ป๊าด พลังเนาะ พลังของสาวกนกปีกเหล็กของทีมเสียงอีสาน คึดฮอดคึดถึงเด้อค่ะ คึดฮอดคึดถึงสู่คน กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ แม่นกน้อยอุไรพร พ่อใหญ่หลอด ครอบครัวเสียงอีสาน ตอนนี้เขาไปถ่ากันในกลุ่มปิดเด้อ ลูกจ๋า คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่ แม่รักหนูนะ แบบเงียบนี่ กำลังอ่านเมนต์ค่ะลูก กำลังอ่านเมนต์ อ่านคอมเมนต์อยู่เนาะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณหัวใจของลูกๆ ขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวง สอดแจ้งทุกคืน ตอนเนี้ย สอดแจ้งทุกคืน แล้วกำลังของสาวกนกปีกเหล็ก พลังของแฟนเพลง พลังของเอฟซี เอิ้นว่าทุกคนฮักเสียงอีสาน ฮักแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ คอมเมนต์สร้างสรรค์ หรือบ่ว่าสิเป็นคำติชม สวัสดีค่ะพี่การ มอร์นิ่งบ่ มันสวยแล้วบ่ มันสวยแล้วมันยังมอร์นิ่งอยู่ติเฮา ยังมอร์นิ่งอยู่นะ มอร์นิ่ง สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กคนเก่ง เสี่ยปิ๊กเพิ่นขยันเนาะ แม่ว่า โอ้ สูคือคักแท้ล่ะ สูเอาเงินไปไว้ไสว่าซั่น ให้มันหมานเด้อ ให้มันหมาน เดี๋ยวกำลังหาหุ้นส่วนที่มาแชร์ค่าลอตเตอรี่ซอยกันอยู่ <laughs> ค่ะ โอ้ย เห็นเมื่อย เห็นเมื่อยอยู่ พี่ป๋องก็ได้เนาะ ขอโทษเด้อแม่ เพิ่นว่ามื้อนี้ไปตลาด มาตลาดสายค่ะ เออ เนาะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เห็นลูกๆ เห็นทุกคนทุ่มเท ทุ่มเททำงาน แชร์ความรู้สึก ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อีหยัง อารยาอยากเห็นแม่ใส่หยังก็ใส่มงว่าติ เข้ากองละครค่ะลูก เข้ากองละคร เข้ากองละครค่ะ ที่เด็ดที่แม่ถ่ายละครอยู่ตอนนี้กะฟ้าวให้คิวเพิ่นแหมค่ะลูก ฟ้าวให้คิวเพิ่น อยากถ่ายแล้วก็เพื่อบ่ไปกระทบกับเข้าเปิดฤดูกาลค่ะ สวัสดีครับ ไปทำงาน ไปทำงาน เข้าในกลุ่มลูกจ๋า ไปทำงาน ปาฏิหาริย์คือเฮามีงาน บ่สร้างผลงานปาฏิหาริย์บ่เกิด แล้วก็ ตอนนี้ผู้บ่ทันได้ตื่นก็หลายเด้ เช้าไปหรือเปล่านี่แม่ทักทาย
จะ 9 โมงแล้ว
หรอ <laughs> ยายเอ็นสีตื่นสายก็เลยไปซ่า เอา เมื่อวานนี่คือได้ยินว่าผู้ใดเฮ็ดหม้อแนวกินคว่ำกับอันปอง เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วโพสต์ลงว่า ซ่อยเหลือบ่ได้เด้อบาดนี้
กินไผกินมันเด้อ
ข้อยเฮ็ดหม้อแนวกินคว่ำว่าซั่น ผู้ใดอยากก็มาหยุมเอาหน้ามันเด้อว่าซั่นเด้ หยุมเอาหน้ามัน เพราะว่าทางใต้เพิ่นสิถืกขี้ฝุ่นว่าซั่น แม่เบิ่งแล้วแม่ก็อยากหัวเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กัน กันตพัฒน์ ส่งกำลังใจมา ส่งกำลังใจมาให้แม่ สู้ๆ เด้อ หนูก็สู้ๆ นะคะลูก สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นตามนั้นค่ะ สิ่งที่เห็นอาจบ่เป็นตามนั้น อันนี้เรื่องจริง ทุกคนขยัน ทุกคนมีความเก่ง เก่งบ่คือกัน คนเฮาเก่งบ่คือกัน <coughs> เก่งบ่คือกัน
สอบถามไปวัดสักกำแพง
วัดสักกำแพง วันที่หยังคือวัดสักกำแพงใหญ่ลูก
2 กุมภา
แม่นอยู่บ่ เดี๋ยวแม่เบิ่งในคิวก่อน
2 กุมภา 2 กุมภา 66
ป๊าด เห็นน้ำท่วมบ่เนี่ย น้ำมาท่วมคักแท้ศรีสะเกษน่ะ
เพราะว่าเขานั่งอยู่
เออ วัดสักกำแพงใหญ่ 2 กุมภา 2 กุมภาพันธ์ 2566 ขึ้น 12 ค่ำ วัดสักกำแพงใหญ่ค่ะ วัดสักกำแพงใหญ่ ค่ะ ลูกๆ ซ้อม ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5 แม่ลูก ติดนิสัยแล้วค่ะ ฝึกเป็นนิสัยแล้ว จากกองละครมาเดิกๆ กะมาซำหะเจ้าของ ซำหะเจ้าของ แล้วก็พัก พัก ตื่นขึ้นมา ตื่นตี 4 ตื่นตี 4 ตี 5 ตื่นขึ้นมา เตรียมตัวเฮ็ดงาน ลงงาน ไลฟ์ถามข่าว ส่งความคึดฮอดคึดถึง ไปฮอดแฟนเพลง FC แม่รักหนูนะ แม่ฮักเจ้าเด้อ อย่างอนแม่ อย่างอนแม่
ได้ยินบ่แม่ โอ้ เศร้าก็
เอาจังๆ โลดเด้อ เสี่ยปิ๊กเฮา เอาจังๆ โลดเด้อ สิเว้าให้ฟังอันหนึ่ง มีอันผู้เพิ่นฮักเนาะ เพิ่นฮักว่า ยายนกว่าซั่น อันนี้เป็นแนวทางเด้อลูกเด้อ เจ้าหยิบลอตเตอรี่ไว้แน่เด้อแม่ ว่าซั่น 372 แล้วก็ 371 ว่าซั่น เลขใหญ่เด้แม่ ว่าซั่น อีแม่อันบ่ได้หยิบไว้ซ้ำ ได้ตั้งแต่ 17 17 กับ 27 ลอตเตอรี่นะลูก กำลังหาอยู่ว่าผู้ใดสิมาแชร์ แชร์ช่วยแม่หน่อยอะ เรามาแชร์ออกค่าลอตเตอรี่ด้วยกันไหมพี่ป๋อง <laughs> เอารางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 งวดนี้เฮาเอารางวัลที่ 1 นะลูก บ่ได้เว้าเรื่องบ้าเลขบ้าเบอร์เด้ เฮาเว้าเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัล เพราะว่าเพิ่นบอกว่า แม่ แม่ ว่าซั่น อันนี้ข่อยได้เลขมานี่ข่อยฮักเจ้าเด้อ ซื้อนำเพิ่นแน่แม่ จัก 10 บาท 20 บาท ว่าซั่น แล้วก็หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบแน่ ว่าซั่น ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับแฟนเพลง สำหรับ FC ค่ะ คึดฮอดคึดถึงกัน ซื้อบัตรเข้าในกลุ่มปิดค่ะ ตอนนี้ซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งไปชม ให้กำลังใจกับหมอลำเสียงอีสาน ลูกจ๋า กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ แต่กำลังทรัพย์นั่นก็สำคัญมากๆ เลย ปีเตอร์ต๋อง ค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณค่ะลูก ที่คึดฮอดคึดถึงกันค่ะ คุณโอเรือนเจ้าสาวแก้งคร้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค่ะ สองเสียงเคียงคู่ ร้องเพลงให้ลูกฟังกันนะ <coughs> สองเสียงเคียงคู่ ร่วมสู้ทุกภัย ชโลมหัวใจ ให้คลายเงียบเหงา กล่อมชีวิตคนมานานยาว ให้สู้ในทุกเรื่องราว แสงธรรมเลิศล้ำนำส่อง สวัสดีครับ ภาคิน สวัสดีครับ เห็นบ่ สวัสดีค่ะ น้องอ้อม อีแม่ว่านางนาง หยิบลอตเตอรี่ 71 ไว้ให้แน่เด้อ นี่เพิ่นทักคืนมาหาแม่ ลอตเตอรี่เด้อล่ะ ว่าซั่น เลขใหญ่เด้อ 71 72 ว่าซั่น เพิ่นทักคืนมาหาอีแม่ว่า อุ้ย อีแม่ ว่าซั่น มื้อคืนนี้เลขลาวออก 71 แม่บ่ฮู้ดอกเลขลาว เลขลาวเพิ่นซื้อกันจั่งใดเนาะ แต่ว่าแม่บอกลูกส่งเลขไปให้ตั้งแต่เว็นๆ ว่า ลูกจ๋า อีหล่าเอาลอตเตอรี่ไว้ให้อีแม่แหน่เด้อ 71 กับ 72 เห็นบ่ คนเก่งของแม่ เฮาเอาใหม่ เฮาเอาใหม่ เฮาสิถืกรางวัลที่ 1 หยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อลูกเด้อ <laughs> เณรน้อยคนดี เอ้า บ่ทันได้เห็นยายนกน้อยเลยติ ชาตินี้บุญสิมีบ่ บุญสิมีอยู่บ่ สิได้เห็นยายนกน้อยบ่ ว่าซั่นค่ะ มีอีกเสียงหนึ่ง โอ้ย ข้อยกะถึงอ่านเนาะ กะถึงอ่านเม้นลูกแหม ก็เลยมาคิดพ้อว่าร้องเพลงอยู่ <coughs> มีอีกเสียงหนึ่ง คือเสียงอิสาน สืบทอดตำนาน สานต่อฮีตคอง สองสำเนียงผูกพันเกี่ยวดอง สร้างความผาสุกเรืองรอง เคลียร์ความหมองที่มีในใจ คือเสียงกล่อมโลก ดับโศกผ่อนทุกข์บรรเทา คอยเป็นผ้าห่มกันหนาว ในคราวสะบั้นสั่นไหว บ่ทันเห็นจักเทื่อ โอ้ย ผู้ใดอีทามยึดอำนาจหยังน้อลูก <laughs> ยึดอำนาจแล้วว่าซั่น บ่เป็นหยังดอก ลูกเก่ง ลูกของแม่เก่ง ทุกคนเก่งอยู่แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ลูกเอ้ย ไม่นอย ไม่ตัดพ้อกัน หนูเก่ง ทุกคนเก่ง ทุกคนเก่ง <laughs> เอ้า บัดนี้ลูกจ๋า คนเก่งของแม่ แม่สิไปงานแล้วเด้อค่ะ แม่ไปงานสาก่อน เข้าไปถ่ากันอยู่ในกลุ่ม ถ่ากันในกลุ่มนะคะ ให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสาน ให้กำลังใจแม่นกน้อย ผู้ใดอยากพ้ออีแม่ เอา เฮาสิพ้อกันอยู่ค่ะลูก เฮาสิได้พ้อกันอยู่เนาะ สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นตามนั้น สิ่งที่หนูคิด แต่สิ่งที่เป็นจับต้องได้คือ แม่นกอยากให้เป็นและขอลูกๆ ก็คือ ให้ฮักกัน ให้ฮักแม่ ให้มีบ้านฮักยายนกน้อย ผู้ใดน้อตั้งบ้านซังยายนกน้อยขึ้นมานี่ <laughs> เพิ่นก็เว้าขำๆ ว่าแม่ข้อยตั้งบ้านซังเจ้า ข้อยเข้าไปแล้วเด้อ ไปรอเจ้า ไปถ่าเจ้าอยู่ในกลุ่ม <laughs> ไปถ่าอีแม่อยู่ในกลุ่มแล้วว่าซั่นค่ะ ขอให้ลูกโชคดี ขอให้ทุกคน ขอให้โชคดี อย่าเยอะ เฮาบ่เยอะ มองผ่านบ้าง เราก็ไม่เหนื่อย แต่บางเรื่อง มันก็มองผ่านบ่ได้เนาะ สวัสดีค่ะ ออนิว ค่ะ คึดฮอด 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 บางเรื่องราวก็มองผ่านไม่ได้ค่ะลูก เพราะว่าเป็นเรื่องชีวิตปัจจุบันของเฮา ชีวิตปัจจุบันของเฮากับการฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันปัญหาค่ะ แต่แม่นกน้อยอุไรพรค่ะ แม่อยากบอกหนูว่า แม่รักหนูนะ คึดฮอดสู่ผู้สู่คน แม่สิไปงานแล้วค่ะ ไปงานแล้วเนาะ ฮะ โอ้ย แม่เขียนคิ้วเส้นน้อยๆ คือไปเบิ่งแต่กี้แน่ว่าซั่น เอาซั่นเลยบ่ ส่งดาวได้นะคะลูกขา ส่งดาวได้ แล้วก็สามารถเบิ่งย้อนหลัง กดไลค์กดแชร์ บัดนี้กดไลค์กดแชร์ เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรค่ะ เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ช่องทางยูทูบปีกไก่ออฟฟิเชียล ช่องทางติ๊กต็อก สามารถเบิ่งความเคลื่อนไหวของอีแม่ แล้วก็ครอบครัวเสียงอีสาน ให้กำลังใจแม่นกน้อย ให้กำลังใจพ่อใหญ่หลอดค่ะ ขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงนะคะ แม่รักหนูนะ วันนี้ผ่อนคลายชิลๆ เนาะค่ะ ซื้อบัตรเด้อพี่น้อง แม่น อย่าลืมซื้อบัตร พี่น้อง อย่าได้แผ่ว อย่าได้แผ่ว โอ้ เห็นหางเครื่องเพิ่นออก เพิ่นออกพลังอะ พลังของเพิ่นเนาะ รวมพลังการสร้างงาน ปาด ปาดติโท หมู่เจ้าคือซ้อมคักซ้อมแน่แท้อีหล่า อันนี้บ่ว่าสิเบิ่งซ้อมอีหลี แล้วก็เบิ่งที่เพิ่นไลฟ์สด บางมุมเนาะ บางภาพบางมุม ซึ่งได้ให้แฟนเพลงอยู่ในกลุ่มปิด ได้เห็นได้เบิ่งค่ะ อันนี้เฮาก็จั่งต้องว่า แชร์ความรู้สึกกัน ให้ใจซึ่งกันและกันค่ะลูกค่ะ ไม่นอยกันนะคะ บ่นอยกัน แล้วก็รักกัน รักกันมากๆ แม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะ แม่ออกไลฟ์แล้วนะคะลูก แม่ปิดไลฟ์แล้วนะ ค่ะ ฝากเสียงไปฮอดทั้งกำฝ่ายพ่อครัวแม่ครัวบ้านตองห้าเด้อ เฮ็ดแนวกินขวมอีกมื้อนี้นะ สูระวังให้ดี <laughs>